ในคลิปวิดีโอนี้ได้นำเอาความรู้ในส่วนต่างๆ จากหลักสูตรของ DozzDIY ไม่ว่าจะเป็น Lightroom Reverse Learning Course ซึ่งเป็นคอร์สสำหรับผู้เรียนพื้นฐานในราคา 1,490 บาท และ Lightroom Master Class นะครับสำหรับผู้เรียนระดับสูงในราคา 2,490 บาท ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอนี้จึงดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับ หรือมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามไปยังเพจของ DozzDIY หรือ www.dozzdiy.com ได้โดยตรงนะครับ การทำงานกับ Adobe Lightroom ทุกครั้งเนี่ยคุณจะต้องเริ่มขึ้นจากการนำไฟล์ภาพเข้ามาในระบบของ Lightroom นะครับ และการนำเข้าเนี่ยก็มีอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน เช่น คุณนำไฟล์เข้ามาจาก SD card แล้วเอามาบรรจุไว้ในเครื่อง หรือว่าย้ายไฟล์ที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ทำการปรับแต่งเอาไว้ใน Lightroom อย่างกรณีเนี้ยผมก็เอาไฟล์ภาพที่มีอยู่ในเครื่องแล้วมา อยู่ทาง Desktop นะครับ มาใส่ใน Lightroom ผมก็เลยเลือกไฟล์ Move ซึ่งตอนนี้ผมได้ Import เข้าไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ทำให้ดูนะครับ ผมก็จะคลิกด้านซ้ายเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะ ด้านซ้ายนี่คือจุด source ของมันก็คือแหล่งที่มาของภาพภาพนั้น สมมติผมจะเอาภาพที่หน้าจอ desktop ผมเข้าไปเอาภาพนี้นะครับ ผมก็ กด uncheck all นะครับ แล้วก็เลือกเฉพาะภาพนี้ จากนั้นเนี่ยผมจะทำไงกับภาพนี้นะครับ ผมก็ move นะครับ คือย้ายจากหน้าจอเนี่ยไปอยู่ในไฟล์ที่ตำแหน่งที่ระบุเอาไว้ ในเครื่องของผมนะครับ แต่ถ้าเกิดผมใช้โหมดอื่นเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติที่ต่างกัน เช่นถ้าเกิดเอามาจาก SD card ผมก็จะ copy โดยการแปลงเป็น DNG ก่อนแล้วเอาไปไว้ในเครื่อง หรือว่าจะ copy เฉยๆ ถ้าเกิดมันเป็น raw ไฟล์นะครับ นามสกุลแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้นเลย เช่น ถ้าเป็นCanon มันก็จะเป็น CR2 อะไรเงี้ย มันก็จะเป็น CR2 ในเครื่องอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เท่านี้เองนะครับ แล้วกด import จริงๆเนี่ยมันมีการใส่keyword กรณีคนที่ทำสต็อกขายด้วยนะทำให้คุณไม่ต้องไปลำบากใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่ อัปโหลดเข้าไปในเว็บเพื่อขายนะครับ จะเพิ่มความสะดวก แล้วก็มีข้อมูลลิขสิทธิ์อัตโนมัติหรือเปลี่ยนชื่อ หรือการทำสำเนาซ้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ระแวงจริงว่ากลัวไอ้ฮาร์ดดิสก์อีกลูกจะพังอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ โอเค หน้าจอนี้ครับเป็นหน้าจอ Library นะหลังจากที่ Import เข้ามาแล้วเนี่ยผมก็ไปที่ตัวโมดูลถัดไปเลยคือ Develop เอาไว้สำหรับการแก้ไขภาพนะครับ ผมก็จะไปที่ Develop นะครับ การแก้ไขภาพในครั้งแรกสุดของผมเลยเนี่ยคือการใส่โปรไฟล์นะครับหาโปรไฟล์ให้กับภาพนะครับโปรไฟล์เนี่ยจะมีอยู่หลายๆ มีอยู่ประมาณ 2-3 สถานการณ์ที่คุณได้เจอบ่อย คือ 1 คุณหาโปรไฟล์อัตโนมัติด้วย Lightroom แล้วเจอ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ หรือไม่เจอนะครับก็หาโปรไฟล์เทียบเคียงได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถหาโปรไฟล์เทียบเคียงอะไรได้เลยเนี่ยคุณก็ต้องใช้ manual ในแท็บ Transform สำหรับ Lightroom เวอร์ชัน2015.6 นะครับแค่นั้นเองนะครับ ผมจะใช้ lens correction ก่อน ซึ่งทำเครื่องหมายถูกแล้วก็แก้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะปกติตอนที่ยังไม่ทำเครื่องหมายถูกคุณจะเห็นขอบดำที่เกิดจาก ความผิดเพี้ยนของเลนส์ด้วยนะครับ ผมทำเครื่องหมายถูกตรง remove chromatic aberration ด้วยนะ ก็คือการแก้ไขการอาการคลาดสีนะครับ หรือขอบม่วงในภาพ เท่านี้ก็สามารถแก้ไขทุกอย่างได้เรียบร้อยละ ต่อมาผมไปที่ detail เอา sharpening กลับเป็น0ก่อน เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ค่า default ของ Lightroom เนี่ยมาทำการปรับคม เพราะเดี๋ยวผมจะจัดการเองนะครับ ผมจะเริ่มการทำภาพแล้วนะ ตอนแรกเนี่ยก็ดูก่อนนะครับว่ามีจุดใด ๆ บ้างนะครับ ที่เราสามารถแก้ไขในส่วนเล็กที่สุดของภาพได้คือ 1 ไม่ว่าจะเป็นตานะครับ ก็กด key K นะครับแล้วเลือก preset ในการแก้ไขอย่างผมต้องการทำตาขาวเนี่ยผมก็ใช้ preset whitening นะครับซึ่งเป็นการผสานกันระหว่าง exposure highlight แล้วก็ white นะครับ exposure ผมจะปรับเป็น 0 ก็แล้วกัน ตรง navigator เอาไว้ซูมนะครับ ถ้าผมจะทำตาขาวเนี่ยผมก็ลด saturation ลงนะเป็นการลดค่าความอิ่มตัวของบริเวณใดๆก็ตามที่ผมจะทำการระบายเท่านี้ก็จะเป็นตาขาวแล้วนะฮะ จากสีนะฮะจะเห็นข้อบกพร่องของเลนส์ไหมมันเก็บสีขาวได้ไม่เนียบนะครับเท่านี้เอง แล้วก็กดอีกทีเพื่อซูมออกนะครับ ทำผิวเนียนทำอะไรเนี่ยก็สามารถทำตรงนี้ได้เลย ต่อมาผมจะดูก่อนว่าผมจะต้องทำไงให้ภาพมันดูเป็นสีไล่ตั้งแต่ขาวไปดำนะครับ ก็ดูที่ histogram สังเกตว่ามันจะมี 5 แถบสีเทาคั่นไว้คือ 1 blacks นะครับคือสีส่วนมืด shadows นะครับสีส่วนเงา exposure คือค่าการรับแสงนะครับตั้งแต่ mid tone ไปยังเกือบจะส่วนของ shadow แล้วก็ highlight highlight ก็เป็นส่วนสว่างและ white ก็เป็นสีส่วนสว่างจ้านะครับผมจะทำให้มันค่อนข้างเต็มเต็ม histogram ก่อนกันคลิกแล้วก็ลากไปทางซ้ายกับคลิกอีกข้างหนึ่งแล้วก็ลากไปทางขวาเพื่อให้มันเต็ม จากนั้นเนี่ยผมจะทำการ process ละในการแต่งภาพครั้งนี้ผมจะทำการใช้การ process ความรู้เรื่องสีก็แล้วกัน ดังนั้นผมจะไม่ยุ่งเรื่อง clarity vibrance saturation อะไรหรอก เพราะว่ามันเป็นการตกแต่งแบบภาพรวมนะครับ ผมก็มาที่ tone curve เลยแล้วกัน tone curve เขาจะแบ่งออกเป็น4 curve ด้วยกัน คือ 1 curve ของขาวกับดำก็คือ RGB curve นะครับ แล้วก็แยกออกเป็น channel ย่อยคือ red green blue ตรง RGB curve เนี่ยผมจะเพิ่ม contrast ก็แล้วกันนะครับ เพิ่ม contrast ไปแล้ว fade นิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะครับ fade ในการยกสีส่วน มืดนะครับบริเวณปลายจุดซ้ายล่างของ tone curve เนี่ยขึ้นมา แล้วก็ ปรับ red green blue ให้เพิ่ม contrast เหมือนกันนะฮะผมจะปรับ channel สีแดงซึ่ง control นะครับ control ทั้งโทนภาพเนี่ยไปในทิศทางของสี 2 สีก็คือ ถ้าดึงขึ้นจะเป็นสีแดงดึงลงจะเป็นสีฟ้านะครับเห็นไหม เห็นไหมฮะต่อมาผมก็ไปที่ channel สีเขียว ซึ่งควบคุม สีม่วงแดงนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็น Channel Blue ซึ่งควบคุมสีเหลืองนะครับ กับสีน้ำเงินนะครับเท่านั้นเองนะฮะ ผมจะทำให้มัน fade กว่านี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ มันจะได้ดู สีไม่ทึบมากจนเกินไปเดี๋ยวดึงตรงจุดนี้ออกมา ปึ๊บนะฮะดึงสีกลางนะครับ ดึงสีกลางขึ้นมา ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามันจ้าขาวมากเกินไปเนี่ย ผมก็ไปที่ basic แล้วลดไฮไลท์ลงมาเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมว่ามันค่อนข้างจรดกันพอดี เพียงแต่ว่าผมจะเว้นช่วงให้สีมันขาดสีดำตรงนี้ไปนิดนึงนะครับ มันจะได้ดูfade fade ต่อมาใน HSL ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะถ้าผมจะทำสีผมก็จะ พยายามไล่นะครับ ค่า hue นะครับจะเป็นการไล่สีสันนะครับไปยังสีข้างเคียง เช่นถ้าเป็นสีแดงเนี่ยสีข้างเคียงระหว่างสีแดงก็คือสีส้มกับสีม่วงแดงอะไรเงี้ย เวลาใช้สเกลก็ใช้ถึงความเนื่องกันของสีนะครับเนี่ยมันจะเป็นการไล่สีที่ค่อนข้างเนียน เพราะว่ามันจะด่างได้ กรณีที่อย่างภาพนี้มีสีเขียวเยอะ ถ้าคุณต้องการทำให้สีเขียวบิดไปยังสีเหลือง คุณจะต้องใช้สเกลข้างเคียงกี่สเกลบ้าง เช่น คุณจะใช้ green คุณต้องใช้ yellow กับ aqua ด้วย ถ้าคุณจะปรับ aqua ตรงสีฟ้าเนี่ย คุณต้องใช้ blue กับ green เพื่อความต่อเนื่องของสี ดังนั้นสีจะได้ไม่ด่างนะครับเวลาใช้งาน นอกจากนี้ก็จะมี saturation นะ saturation ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะผมจะเพิ่มสีส้มกับสีเหลืองก็แล้วกันนะ saturation แล้วก็ red นะครับ red ตรง luminance ผมต้องการให้สีผิวขาวขึ้นมาหน่อย ดังนั้นเนี่ยผมจะใช้ตัว drag ตรงนี้ก็ได้นะครับเลยคลิกที่ตรงนี้นะฮะมันจะควบคุมทั้งโทนสีส้มสีแดงนะครับ สีเหลืองเท่านี้เอง ต่อมาเนี่ย split toning ตรงนี้นะครับ ผมจะทำให้สีส่วนตั้งแต่ mid tone ไปยังส่วนสว่างเนี่ยมีลักษณะออก ร้อนนิดๆนะฮะเท่านี้เองนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วตรง detail เป็นการปรับคมนะครับ การปรับคมก็มี 4 สเกลด้วยกันก็คือ amount ซึ่ง amount เนี่ยจะเป็นตัวเปิดการทำงานของอีก 3 สเกลที่เหลือ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ปรับเพิ่มปริมาณความคมใดๆเลยจากสเกล amount อีก 3 สเกลจะไม่ทำงานนะครับ วิธีการใช้งานก็ลากไปนะครับ ถ้ากด option key ใน Mac หรือว่า alternate key ใน Windows แล้วเลื่อนเนี่ยคุณจะเห็นพื้นที่ที่เกิดเอฟเฟกของสเกลนี้ด้วยนะครับ เห็นสังเกตว่า 3 สเกลเริ่มทำงานแล้ว radius จะเป็นการวัดรัศมีที่ห่างออกไปจากจุดปรับคมนะครับ การปรับคมเนี่ยก็คือการให้ contrast กับบริเวณขอบของ สีใด ๆ ในภาพก็ตามนะครับ ตัว amount เนี่ยจะค่อนข้างให้ทุกจุดนะครับ radius จะเป็นการให้ความหนา detail จะเป็นการให้จุดที่มีความเปรียบต่างลดหลั่นของสีลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพแนวภูมิทัศน์คุณก็ต้องใช้ detail นะครับ ส่วน masking เนี่ยสำหรับภาพบุคคล อย่างภาพนี้ผมไม่ได้ต้องการให้สีผิวหน้าของคนถูกปรับคมไปด้วยนะครับ ผมก็กดค้างไว้แล้วลากตัว masking จะเห็นได้ว่ารายละเอียดส่วนที่หน้าเนี่ยเริ่มลดไป สีขาวคือจุดที่ถูกปรับคม แล้วก็สีดำคือจุดที่ถูกละเว้นการปรับคมนะครับ เท่านี้เองนะฮะ ก็จะใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะกด key R นะครับ crop นะครับ เป็น 16 ส่วน 9 ก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้จะได้ ดูมีพื้นที่ขึ้นมาหน่อยนะครับ และแบบก็จะดูน่าสนใจขึ้นด้วยนะ ตรง lens correction อะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ Effect grain นะครับ ผมจะเพิ่มให้สักประมาณอันนี้ประมาณ 25 หรือ 30 ดีนะ ประมาณ 30 แล้วกัน แล้วก็ roughness ความขรุขระของเม็ดเกรนนะครับ ประมาณนี้นะ สุดท้ายเนี่ยผมอาจจะเพิ่มให้ผู้หญิงดูโดดเด่นขึ้นมาโดยการใช้ Shift M นะครับ หรือว่าใช้ฟิลเตอร์ Radial Filter แล้วปรับ Exposure ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ให้มันดูสว่างขึ้น โดยที่ในเวอร์ชันนี้เราก็สามารถควบคุมโดยการคลิกเครื่องหมายถูกตรง Show Selected Mask Overlay แล้วก็เปลี่ยนเป็น Brush จากนั้นเนี่ยสลับเป็นยางลบ แล้วทำเครื่องหมายถูกตรง Auto Mask นะครับ เพื่อลบเอฟเฟกที่ล้นเกินออกมาจากตัวแบบนะครับ ตรง Flow นี่เดี๋ยวปรับความเข้มของยางลบที่ใช้ด้วยกันแล้วกัน เพื่อลดผลของเอฟเฟกที่ลอยออกมาจากตัวแบบ เห็นไหมว่าเอฟเฟกที่หลุดออกมาจากตัวแบบเนี่ยจะถูกลบไปได้พอดีกับตัวแบบเท่านั้นเองนะครับ เท่านี้เองเสร็จแล้วครับ ในการดูภาพนะครับ ก็มีปุ่ม space นะครับ ไม่ใช่ space ดิเขาเรียกว่า back มันจะมี back อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ผมก็ลืมไปแล้ว <laughs> กดปุ่ม Y ดูนะกดปุ่ม Y ดูก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับไอ้คีย์เนี้ย เนี่ยครับ before after เนี่ย slash slash นะครับ โทษที ก็กด slash ดู after กดอีกที กดดู before เห็นไหมว่าก่อนทำกับหลังทำเนี่ยมันต่างกันมาก ทั้งนี้ก็ต้องใช้ความรู้เรื่องของสีนะครับ คุณก็ต้องเรียนทฤษฎีสี ทั้งหมดเนี่ยมีสอนอยู่ในหลักสูตรของ DozzDIY ทั้งพื้นฐานแล้วก็ระดับสูงนะครับ
ตั้งแต่การนำเข้าภาพไปจนถึงส่งออกไปยังแหล่งเผยแพร่ต่างๆนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามีความรู้มากมายนะครับที่คุณต้องนำมาใช้ในการทำงานครั้งนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการจัดคอลเลกชันนะครับ การจัดโฟลเดอร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณ หลงลืมนะครับ หลงลืมทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยที่เรียนตกแต่งภาพถ่ายจริงๆมักจะเกิดปัญหาในภายหลังว่าจัดเก็บภาพไม่เป็นระเบียบ ส่วนการส่งออกเนี่ยคุณก็ต้องนึกว่าโปรไฟล์หรือว่าสิ่งที่จำเป็นต่อแหล่งเผยแพร่นั้นมีอะไรบ้างนะครับ เช่นถ้าเกิดคุณจะนำไปพิมพ์ คุณจะต้องเซฟเป็นอะไร หรือว่ากำหนดขนาดเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ก็จำเป็นทั้งนั้น ยังมีความรู้อีกมากมายนะครับใน Lightroom cc ที่ เรียกว่าเยอะมากแล้วไม่ได้พูดถึงในคลิปวิดีโอเนี่ย ถ้าสนใจในหลักสูตรของเรานะครับ ก็ติดต่อไปยังเพจของ DozzDIY นะครับ